สวัสดีครับ ผมตัวแทนของกลุ่ม New Zone นะครับแล้วก็มาขอนำเสนอตัว แชทบอทนะครับของทีมนะครับชื่อว่า CloudFarm นะครับ โดย สิ่งที่เราต้องการนำเสนอนะครับ ก็คือในส่วนของ การทำ เป็นรูปแบบของเกมนะครับ ที่ต้องการให้ User เนี่ยสามารถที่จะ ใช้งานนะครับ เกมของเราได้นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับ การใช้งานเกมนั้นนะก็ยังสามารถที่จะ สามารถได้รับผลผลิตนะครับ เป็น สิ่งของนะครับ ในที่นี้เนี่ยก็คือเป็น เมลอนนะครับจาก ฟาร์มนะครับที่เกิดจาก action ต่างๆ ที่เขากระทำในเกมขึ้นมาจริงๆนะฮะ ซึ่ง เราก็จะมีเรื่องของเกมการให้คะแนนนะครับ ทางด้านขวามือคือเรื่องของการที่จะให้คะแนนนั้นนะ จะมีส่วนของเรื่องของการรดน้ำนะครับ และใส่ปุ๋ยนะครับเพื่อที่จะได้คะแนนใน action พวกนี้นะครับ แล้วส่วนที่2ก็คือจะเป็นการวัดผลผลิตที่ได้ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โดย System Diagram ของระบบของเรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ มีการใช้ตัว Line นะครับ Message API เวอร์ชัน2นะครับทำการ รับส่งนะครับข้อความนะครับจาก หน้าจอนะครับหรือจาก Line Application นะครับ ซึ่งจะส่งเข้ามาในยัง Dialogflow นะครับ ซึ่ง ก็จะทำหน้าที่ในการ เป็นเหมือนตัวบอทในการโต้ตอบกับ User นะครับ ซึ่งหลังบ้านเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการทำตัว Firebase นะครับ ซึ่งใน Firebase เนี่ยก็จะมีการใช้ฟีเจอร์ต่างๆ ก็คือเรื่องของการทำ cron job นะครับ เพื่อเอาไว้คอยที่จะวนลูปนะครับ คอยตรวจสอบพฤติกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของทำ Cloud Function นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการติดต่อ Database ต่างๆ และส่วนสุดท้ายคือเราใช้ Real Time Database ในการจัดเก็บข้อมูลที่เกิดจาก Action ต่างๆ รวมถึงข้อมูลที่มาอยู่ด้านล่างนี้ครับ ก็คือข้อมูลที่เกิดจากการเชื่อมต่อกับระบบ IoT นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็ใช้ตัว Hive MQ นะครับ เป็นตัว MQTT Broker นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับตัว แผงวงจร ESP 32 นะครับ หรือว่า Node จากวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเมื่อเราผ่านเข้าแชทบอทมานะครับ ก็จะมีตัว rich นะครับ rich menu ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมี action ต่างๆ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราก็ได้ implement ไปแค่เพียง 2 อันนะครับ ก็คือส่วนของตัวการรดน้ำนะครับ เพื่อให้คะแนนต่างๆ แล้วก็เรื่องของการ ดูข้อมูลจากแดชบอร์ดนะครับ ซึ่งเมื่อเราทำการรดน้ำเนี่ย เราก็จะเห็นว่า นะครับ ทางด้านขวามือปั๊มก็จะเปิดนะฮะ แล้วก็ นะครับรดน้ำต้นไม้ตามที่เราต้องการนะครับ หลักๆเลยนะครับ เรามองว่าตัว User ของเรานะครับ ก็คือกลุ่มของคนที่มีความสนใจเรื่องของพืชผักนะครับ สุขภาพเรื่องของพืชผักที่ปลอดสารนะครับทำยังไงที่จะสามารถมานะครับ match up กับเกษตรกรนะครับ ที่ต้องการจะหาตลาดที่จะ ทำการขายนะครับของสินค้าของเขานะครับ ซึ่งเราเองก็อยากจะเป็น ตัวกลางนะครับ แพลตฟอร์มกลางที่ทำการ matching ระหว่าง ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเองเนี่ยก็สามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มในการ ทำให้ User เนี่ยมีความสนุกสนานนะครับ แล้วในขณะเดียวกันก็ยังได้ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับที่ปลอดสารพิษนะครับ จากระบบด้วยนะครับกลุ่มของ New Zone นะครับ ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ